เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหว้พระกันที่วัดเทวราชกุญชรนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเรือไปนี่เราก็ซื้อตั๋วเรือแล้วร้อยวันนี้เราขึ้นจากท่าเรือสาทรนะคะ เดี๋ยวจะไปลงที่ท่าเรือเทเวศกัน ก็ท่าเรือเนี่ยเป็นธงเหลืองเนาะธงเหลืองเนี่ยจะตลอดสายอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บาท ก็เดี๋ยวเรารอเรือมากันสักอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ไปกันค่ะ เราก็ลงเรือกันเรียบร้อยแล้วนะคะ กันบรรยากาศด่วนค่ะ วันนี้วันหยุดคนก็เลยจะไม่เยอะมากนะคะ เราก็ขึ้นนี่ท่าเรือก็คือ ใต้สาทรก็คืออยู่ที่ใต้สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินค่ะ โอเค let's go ลงเรือกันมาแล้วเนี่ยที่แรกเลยไอคอนสยามค่ะ ก็อยู่ริมน้ำวันนี้เราก็จะผ่านแบบชิลๆกันนะคะ ไม่มีอีเวนต์อ้อมีอีเวนต์โดเรมอนเนาะนี่ก็จะมีพิมพ์เยอะแยะเลย ก็สำหรับบริเวณนี้นะคะ ค่าเข้าชมเนี่ยจะอยู่ที่คนละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ โอเคค่ะ ตรงนี้เราก็จะผ่านใต้สะพานพระปกเกล้านะคะ แล้วก็สะพานพุทธ นี่เป็นอีกสะพานหนึ่งนะคะ ที่เราจะได้ลอด วันนี้น้ำลงนะคะ ก็เลยจะเห็นขอบขอบคราบน้ำเยอะนิดนึง อ่าสะพานพุทธค่ะสะพานพุทธ ปกติก็เดินข้ามอย่างเดียวเนาะวันนี้ก็ได้นั่งเรือลอดใต้ก็รู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ค่ะสำหรับวัดนี้นะคะ ก็เป็นวัดกัลยาณมิตรค่ะ ก็จะแม่น้ำก็ทุกคนก็ชอบมาไหว้นะคะ ค่ะ แล้วก็นี่เป็นวัดอรุณนะคะ ที่โด่งนะคะ ทั้ง ชาวไทยและชาวต่างชาติก็คือนิยมมาไหว้พระกันที่นี่รวมถึงมาถ่ายรูปกันที่นี่ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวัดที่เห็นนะคะก็วัดระฆังสิตารามค่ะช่วงนี้ก็มีการบูรณะซ่อมแซมกันแล้วถ้าท่านไหนสนใจก็เชิญร่วมทำบุญได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกันไปต่อที่วัดอีกนิดนึงเนาะ ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงวัดเทวราชกุญชรแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราสักการะที่แรกกันก่อนดีกว่า อันนี้เป็นพระพุทธดาวดึงส์เทวราชนะคะ ก็มีบทคำอธิษฐานนะคะ แล้วก็คาถาขอพร แล้วก็มีให้ทำบุญนะคะ โอเค ค่ะ ลำดับต่อไปนะที่เราพบก็คือพระจักรพรรดิค่ะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปสักการะ สักเล็กน้อย